สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ TheSaMET!NEWS ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมเฟรมสัมภาษณ์ในรายการของเราครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
หนึ่ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอมไอรดาเตชานุรักษ์นะคะธิดาจำแลงวัดห้วยจระเข้ค่ะ
ปีไหนคะเนี่ย
2566 ค่ะ
อ๋อ
ปีใหม่ล่าสุด
อ๋อเคยมาเวทีนี้กี่ครั้งแล้วคะน้องเอม
หนูเคยมาเวทีนี้ตั้งแต่หนูประกวดแรกๆเลยค่ะ ตอนม.6 เพิ่งเริ่มเข้าสู่วงการประกวด เรียกว่าเป็นหนึ่งใน5เวทีที่หนูเพิ่งเข้ามาประกวดเลย แล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้กลับมาประกวดที่วัดห้วยจระเข้อีกครั้งรู้สึกดีใจมาก แล้วก็ดีใจยิ่งกว่าตอนที่ได้มงกุฎ
ตื่นเต้นไหมคะคิดว่าตัวเองจะได้ไหมวันนี้
ตื่นเต้นมาก หนูก็มีความหวังเล็กๆว่าตัวเองจะได้ แล้วก็จับมือกับตัวต่อ
ค่ะ
ซึ่งตัวต่อก็สวยเหมือนกันซึ่ง
สวยเหมือนกันทั้งคู่เลย
หนูก็ เป็นไปตาม คะแนนที่กรรมการเป็นคนเลือกค่ะ ก็ได้หนูเป็นคนมงนั่นเอง
อ๋อค่ะสุดท้ายนี้จะขอบคุณแฟนคลับพี่ทีมพี่เลี้ยงแล้วก็ FC ต่างๆนานาใครบ้างคะ
ค่ะสวัสดีนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทีมผู้จัดนะคะ แล้วก็ ทีมคณะกรรมการทุกท่านนะคะ แล้วก็พี่เลี้ยงนะคะ แล้วก็สปอนเซอร์ใจดีนะคะ ที่สนับสนุนเอมอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะคะ ชาวนครปฐมทุกคนเลยค่ะ ที่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้เอม ต้องขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
ฝากช่องทางการติดตามของติดตามน้องเอมหน่อยค่ะ
ค่ะช่องทางการติดตามของเอมนะคะ Facebook นะคะไอรดาเตชานุรักษ์ค่ะ แล้วก็ Instagram นะคะ eam.ird ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโพสท่านะคะเป็นน้องเอมผู้ครองตำแหน่งคนล่าสุดธิดาจำแลงวัดห้วยจระเข้นะคะ 2566 นะคะว้ายโทษลูก สวยมากพี่เพลงนะคะ ทีก็สวยมากนะคะน้องเอมดูใกล้ๆนิดนึง